สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Block Crime Sandbox นั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับเป็นเกมมือถือสไตล์ GTA San นั่นเองท่านผู้ชมครับแต่กราฟิกจะเป็นบล็อกแบบนี้นั่นเองเนาะมีเนื้อเรื่องต่างๆอะไรแบบนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรากด skip ด้านขวาบนเลยนะครับนี่เริ่มกันเลยนะอันนี้จะเป็นบรรยากาศกราฟิกภายในเกมท่านผู้ชม หันจอยากนิดนึงนะครับมีการวิ่งเร็วแบบนี้นะ มีการล็อกเป้า นี่มีการชก ตัวแผนที่ก็จะเป็นแผนที่ขนาดใหญ่ประมาณหนึ่งนะครับ นี่แล้วก็ในแผนที่ก็จะมีพวกจุดสถานที่ต่างๆเหมือนจะเป็นสนามบิน ในส่วนของตัวยิมเดี๋ยวลองเล่นตาม quest กันเลยนะครับ quest ให้เราขับรถใช่ไหม ปึ๊บขึ้นรถเลย เฮ้ย
Everything has changed in the city
เดี๋ยว
prison.
เฮ้ย
You'll get the hang of
พอใช้ได้อยู่นะ
Our gang is having the worst of times.
ไปครับวิ่งกันต่อ
People will be
เอ้ย
like you.
ลื่นๆเลยท่านผู้ชมครับเกมนี้มีโหมดออนไลน์ด้วยนะเดี๋ยวพาไปดูนะครับอันนี้เล่นดูโหมดเนื้อเรื่องที่เป็น tutorial ของเกมก่อน ดูครับ เอ้ยอย่างเท่เลยนะครับแล้วก็เวลาที่แบบเราเดินทางมาในสถานที่ใหม่ๆมันจะมี cutscene คอยต้อนรับเราเสมอนะครับนี่ตัวละครคุ้นๆไหม <laughs> คือแม่งใช่เลยนะ skip แล้วกันนะครับ the gang เรานะ คือใช่เลยนะอันนี้ให้ทำการ test นะ นี่ ทดสอบคอมเมนต์ครับ เอาเฮ้ยพลาดได้ไง เนี่ยเรียบร้อยครับ
That's the perfect accuracy in shooting.
แต่ไม่ perfect ตรงที่เราแบบ ทำพลาดไป1นัดนะครับโอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศโหมด multiplayer หรือว่าโหมดออนไลน์นั่นเองท่านผู้ชมครับนะตอนนี้ก็มี ผู้เล่นอยู่ในเซิร์ฟเวอร์นะตอนนี้ก็คือ3คนนะครับผมมี CJ ด้วยนะ <laughs> เอาเรื่องไหมตัวกราฟิกในเกมก็ประมาณนี้นะครับหลังจากที่เล่น tutorial ไปแล้วนะครับตัว map ก็ตามนี้เลยท่านผู้ชม มันจะมีพวกNPC ต่างๆอยู่ตามจุดนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัว building job นะครับเดี๋ยวเราจะวิ่งไปบริเวณด้านหน้ากันนะครับน่าจะอยู่ในนี้เนาะสามารถวิ่งเร็วได้นะครับแล้วก็สามารถพูดคุยกับผู้เล่นอื่นกลางจอได้นะครับแล้วก็สามารถเสกในส่วนของตัวจักรยานแบบนี้ได้นะจักรยานตรงนี้ก็สามารถขี่ได้นะครับผม เราจะเป็นชาวแก๊งนะครับ นี่ครับชาวแก๊ง เท่ไหม โอ้ <laughs> ใช่เลยนะ เราจะเป็นชาวแก๊งนะครับ คือจักรยานเนี่ยสามารถสปอนได้เรื่อยๆเลยนะครับแต่ว่าต้องรอเวลาประมาณ10วินะเวลาที่เราจะไปสถานที่ใหม่แล้วเราอยากจะสปอน ชาวแก๊งนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวเหมือนจะเป็นงานนะ กดรับเลยนะครับ รับ job นี่ครับ พอรับเรียบร้อยแล้วเราก็จะเป็นคนงานแบบนี้นะ Builder นะครับผม ยังเจ๋งเลย นี่ครับ ขนไม้แล้วก็เอาไปไว้ตรงนู้น มีงานให้ทำด้วยนะ โคตรดีเลยนะครับสำหรับใครที่แบบ หาในส่วนของตัวเกมแบบ roleplay นะครับ ก็มี job ให้ทำเนาะ แต่มันเข้าทางไหนวะเนี่ย เดี๋ยว มันเข้าทางไหน job มีอยู่ประมาณ 2-3 job นะ ถ้าผมดู job ไม่ผิดนะครับ นี่เราต้องขึ้นบันไดเนาะ เมื่อกี้เราไปไหนกัน โอเค ต้องเดินอ้อมนะ กระโดดไม่ได้ ไม่มีปุ่มกระโดด แล้วก็มาวางด้านบนนะครับ เราก็จะได้ EXP แล้วก็ได้เหรียญมานะครับ แล้วก็ไปขนต่อเลย ปึ๊บ วิ่งได้ไหมเนี่ย วิ่งไม่ได้นะ ตอนนี้ทำจ็อบอยู่ ตอนนี้ขนอยู่หรืออะไรแบบนี้นะครับ นี่ครับ โอเค แล้วก็มาวางตรงนี้ ได้ EXP นะครับ แล้วก็ไปขนต่อ อันนี้จะเป็นจ็อบหนึ่งเนาะ ปึ๊บ <coughs> โอเคครับ เดี๋ยวขนให้ดูอีกสักรอบ2รอบก็พอแล้วนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูสิ่งต่างๆภายในเกมกันนะครับ มันค่อนข้าง easy นี่ถ้ากระโดดได้นี่มัน easy กว่านี้อีกนะท่านผู้ชม นี่ แล้วก็ไปรับได้อีกใช่ไหม โอเค ครั้งสุดท้ายนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูจุดอื่นๆแล้วนะครับ อันนี้จะเป็น job หนึ่งนะ คือเราต้องหาในส่วนของตัวภารกิจให้เจอครับ ถ้าสมมติว่าจะทำภารกิจนะ เดี๋ยวบอกวิธีการดูเบื้องต้นนะ มันไม่ได้ยากหรอก <coughs> นี่ครับ ดูที่ตัว map ได้เลยนะ ตัว map อ่ะอันไหนที่เป็นงานบ้างนะครับ มันก็จะเป็น job แบบเนี้ย มันมีคำว่า job อยู่ข้างหลังนะครับ เราก็หาไอคอน ที่เราจะไปทำงานอย่างเช่น job ที่ผมอยู่อะไรแบบนี้นะครับ เนี่ย มันก็จะมีบอกอยู่อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็มี farmer นะครับ job ตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด3 job เนาะ ที่เหลือก็จะมีบอกอยู่นะ จะเป็นแก๊ง เป็น food delivery หรืออะไรแบบนี้ อันนี้ก็ลองดูกันได้นะครับ หาไอคอน NPC ต่างๆให้เจอนะ หลังจากที่เราทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมมาส่งตัว job ด้วยนะครับ เพื่อทำการรับเงินเนาะ ตอนนี้ผมไล่ประมาณ 200 เหรียญ นะ แล้วก็รถตามเมืองที่จอดอยู่ตรงนี้เราสามารถขับได้นะผู้ชม สามารถขับได้นะ นี่ เดี๋ยวเราขับไปดูชาวกงชาวแก๊งกันไหม แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้ชาวแก๊งเขาอยู่ไหนกันบ้าง มันมุมกล้องเนี่ยมันหันยากแท้นะท่านผู้ชม นี่ โอ้โห เอาเรื่อง เฮ้ยเดี๋ยว ไอ้รถคันนั้นเราขับได้หรือเปล่า อันนี้มันจะเป็นถิ่นของแก๊งนู้นแก๊งนี้อะไรแบบนี้นะผู้ชม เนี่ย มันมีโลโก้แก๊งอยู่อะ ประมาณนั้น คันนี้ขับได้ไหม ว้าว <laughs> เอาเรื่องนะเนี่ย อยากขับคันนี้เลย เหมือนแก๊งมันจะแบ่งเป็นสีๆด้วยนะครับ มีสีแดง สีฟ้า สีเหลืองนะครับ ที่เป็นชาวแก๊งที่เขาแบ่งโซนกันนะ โอเค ป่วน มันก็จะเล่นประมาณนี้แหละนะครับผมสำหรับเกมตัวนี้เนาะ จริงๆมันมีในส่วนของตัวพวกบาร์พวกอะไรแบบนี้ด้วยนะครับ ที่เราสามารถเข้าไปในบ้านได้นะ ต้องดูด้วยนะครับ ไอ้ตรงที่จะเข้าไปในบ้านนะครับ มันจะมีเขาเรียกอะไร มีวงที่เราสามารถวาร์ปเข้าไปได้หรืออะไรแบบนี้ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถเล่นบาร์ได้ที่เราเล่นในส่วนของ tutorial มาก่อนหน้านี้นะ เนี่ยตัวเนี้ย สามารถเล่นได้เนาะ ตัวนี้ game help กดดูนะครับ ก็มีช่วยอะไรบ้าง ก็มีเกม ตัวนี้นะครับ ก็ดูได้นะรายละเอียดต่างๆนะครับ level up มีอะไรบ้างอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็เมนูอื่นๆภายในเกมนะครับ ก็มี shop นะครับ นี่ มี skin ต่างๆที่เราสามารถซื้อได้นะ อาวุธ นี่สามารถใช้เงิน ซื้อได้นะครับ มีเงินในเกมกับเงินที่เป็นสกุลเหรียญที่สามารถต้องเติมนะ มีรถนะครับ จักรยาน มีสเก็ตบอร์ด มอเตอร์ไซค์นะครับ รถยนต์ แล้วก็มีหรูขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เนี่ยมันก็มีเยอะนะ แต่ยังไม่มีใครยังไม่มีรถถัง แล้วก็ตอนที่เราจะเล่นจริงๆนะครับ มันจะมีภารกิจอยู่ด้วยนะ ในส่วนของตัว Daily Quest ตรงนี้ครับ เราดูเลยเช่นไปยิมนะครับ เราจะได้เงินเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ย ถ้าเราทำภารกิจตามนี้ท่านผู้ชมครับ เราก็จะได้เงินค่อนข้างเยอะนะ ในแต่ละวันเนาะ ประมาณนั้น ส่วนอื่นก็มีพวก GPS GPS ไป job นะครับ ตอนนี้มี4 job นะครับ มี4 job เลยนะครับ job ที่เราไปเล่นก็คือตัวนี้นะครับ ก่อสร้างเนาะ ก็มีFood Delivery นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว Farmer นะครับ เราสามารถ mark จุด ได้เลยใช่ไหมเมื่อกี้ แล้วก็เดี๋ยวจะบอกนะว่ามันอยู่ตรงไหน นี่ไง ง่ายๆเลยนะครับสำหรับการไปทำ job เนาะ เอาเป็นว่าวันนี้ก็ฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ